จัดใหญ่จัดโตสำหรับงาน WORLD CLASS LIPS MASTER 2024 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา นำโดยอาจารย์นก ลภัสรดา ตำแหน่งมาดามอายบราวน์อคาเดมี่ พร้อมด้วยเอมมี่ แม็กซิม สาวรรณษา และมาสเตอร์จากต่างประเทศอีกมากมาย ที่มาร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับการฝังสีปาก ณ โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตชั้น 5 โดยอาจารย์นก ลภัสรดา มาดามอายบราวน์อคาเดมี่เผยว่า สำหรับงาน WORLD CLASS LIPS MASTER 2024 ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่มีการเชิญมาสเตอร์จากต่างประเทศ มีทั้งหมด 9 เทคนิค 9 คน และมีผู้ร่วมงานจาก 9 ประเทศ ส่วนตัวอยากสนับสนุนให้การสักคิ้วสักปาก หรือความสวยความงามฝีมือคนไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนต่างประเทศมาเที่ยวมาเรียนรู้
ก็วันนี้จัดงานใช่ไหมคะ ก็จะเป็นฝังสีปากทั่วโลกนะคะ ก็จะเชิญ master มาจากต่างประเทศนะคะ มีทั้งหมด 9 เทคนิคนะคะมาจากประเทศรัสเซีย เวียดนามของเรา แล้วก็จะมีเอสโตเนียนะคะ แล้วก็มีประเทศอิตาลีนะคะ ทั้งหมดรวมแล้ว แล้วก็จะมีมาสเตอร์ไทยด้วยนะคะ 9 คนนะคะ แล้วก็จะมีผู้ร่วมงานทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเราทั้งยุโรปแล้วก็ แบบนี้ก็ไม่คิดว่างานจะออกมาใหญ่มากขนาดนี้ เพราะว่าแม่ส่งเสริมอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งสร้างอาชีพอยู่แล้วนะคะ ว่าให้ทุกคนมีอาชีพมีงานทำอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่จะพูดก็คืออยากจะสนับสนุนให้คนไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนได้มาเรียนกันเยอะๆ คนทั่วโลกมาเที่ยวมาเรียนกันนะคะ ซึ่งมันจะมีเม็ดเงินที่เยอะมากนะสำหรับช่างสักคิ้วแล้วก็
ใช่
สักปากอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่เพราะทุกวันนี้ช่างแต่งหน้าที่แต่งหน้าให้เอมมี่ล่าสุดก็คือเขาบอกว่ากลายเป็นงานอดิเรกไปแล้ว เพราะว่างานหลักก็คือมาสักคิ้วนะคะเขาบอกว่ามันได้เงินเยอะกว่า
อ่า
และมันเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องแบบมันไม่ต้องยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่ใครกำลังอยากหาอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งนะและได้เงินจริง
ค่ะ
ๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาเรียนมาฝึกกันนะคะ อย่าบางทีบางคนโอ๊ยเสียเงินหรอไม่อยากเรียน แต่ว่าบางทีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีค่าครูของมันนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราจ่ายค่าครูงานคุณก็สำเร็จแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะคะ นักเรียนแล้วก็มาสเตอร์ทุกคนนะคะ ที่มาในงานนี้วันนี้ก็ประมาณสัก 400 ท่านได้นะคะ การจัดงานครั้งนี้ก็คือรวบรวมกำลังใจนะคะ แล้วก็จะมีน้องเอมมี่นะคะ ซึ่งเป็น ลูกค้าที่
ใช้จริง
ใช้จริงกับอาจารย์นกมาตลอด ซึ่งใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอมมี่ดีขึ้นงานปังขึ้นสวยขึ้น
ดีขึ้น ก็อย่างที่เอมมี่บอกไงว่าวันนั้นแค่แม่นกลงเข็มอ่ะแค่
อ่าฮะพูดเรื่องอะ
เนาะก็งานพรีเซนเตอร์เข้าก็คือแบบคือมันเห็นเลยอ่ะก็คือแม่นกก็อยู่ด้วยก็บอกเฮ้ยแม่มันได้จริงอ่ะแล้วทุกครั้งที่มาหาแม่นกก็คือ
จริงๆใช่ค่ะ
ได้งานได้เงินตลอดมันอาจจะไม่ได้แบบก้อนใหญ่เวอร์วังอ่ะแต่ก็คือมันก็เวอร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ อยากจะฝากนิดนึงก็คืออยากจะสวยนะคะ สักคิ้วก็สวยได้นะคะ สักคิ้วสักสวยแล้วก็มีความเฮงๆปังๆด้วยก็ฝากไว้ด้วย อาจารย์นกคิ้วโงเฮงนะคะ แต่ว่าวันนี้จัดคลาสสักปากนะคะ ก็คือมันเป็นโงเฮงหมดอะค่ะ ก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
อยากให้อาจารย์อธิบายว่าสักคิ้วมันเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างเรา
มันคือมงกุฎของหน้าเลยเอาตรง
มันเป็นความเชื่อนะคะ อันนี้สัมภาษณ์แบบความเชื่อเนาะ ก็คืออาจารย์เป็นผู้หญิงธรรมดา แล้วตอนทุกวันนี้ก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังในส่วนหนึ่งของสายงานของอาชีพสักคิ้ว เพราะว่าอาจารย์เชื่อในเรื่องโงเ่เฮงปรับเปลี่ยนบุคลิก แล้วก็จะปรับเปลี่ยนนิสัยเป็นคนรวยได้ ถ้าเราสวยแล้วเราจะทำตัวรวยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่สวยนี่เราก็จะดูยังไงแล้วเราก็จะไม่รวย ฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำตัวสวยๆแล้วก็จะรวยได้ค่ะ
อืม
ก็ใช่ค่ะก็คือสำหรับเอมมี่เองนะคะก็คือเมื่อก่อนก็คือไม่เคยสักคิ้วเลยเพราะว่าไม่ชอบการสักอ่ะแล้วก็กลัวมันเจ็บแต่เทคนิคสมัยใหม่คือมันไม่เจ็บนอนนิ่งๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่เจ็บแล้วคือ
ใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องใช้ยาชาไม่เจ็บค่ะ
หลับยังสวยอ่ะทำศัลยกรรมหมอยังบอกเลยทำไมหน้าพี่เอมมี่ดูคมๆอะไรอย่างเงี้ยก็ คือมาหาแม่นกก็ไม่ใช่แค่สักคิ้วอย่างเดียวนะทุกคนมันมีหลายอย่างมากๆต่อขนตามีสีปากมีอะไรเงี้ยคือตื่นมาสวยเลยอ่ะหลับก็สวยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอกว่า
แต่ว่ามองไปนักข่าวก็สวยนะคะ
เรา <laughs> เพราะว่านักข่าวหลายคนก็มาหาแม่นกเหมือนกันนะคะ
นักข่าวนี่ มือแม่ทั้งนั้นเลยนะคะมืออาจารย์ทั้งนั้น
ค่ะ
ก็อยากจะฝากบอกทุกคนแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่นักเรียนมาในงานวันนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนมาทุกปีทุกปีนะคะ
ใช่ ยอมรับแม่นะยอมรับคือกล้าพูดได้ว่าเป็นคนเดียวที่สามารถรวบรวมมาสเตอร์และนักเรียนมาได้เยอะมากๆวันนี้คือเยอะมากๆจริงๆค่ะ
ให้แม่นกฝากถ้าใครอยากมาเปลี่ยนชีวิตกับแม่นกต้องทำยังไงต้องติดต่อ
ก็ติดตามอาจารย์นกคิ้วโงเ่เฮงตามปีเกิดนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็สักคิ้วโงเ่เฮงจริงๆนะคะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิด ก็อยากให้นึกถึงอาจารย์นกค่ะ สักคิ้วค่ะ พิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ Google ก็ได้ อาจารย์นกสักคิ้วโงเ่เฮงประเทศไทยค่ะ